สวัสดีค่ะ Easy P Easy Project วันนี้ เราจะต่อมอเตอร์หมุนซ้ายหมุนขวา ผ่านชุดควบคุมความเร็วมอเตอร์ อุปกรณ์ก็จะมี ชุดควบคุมความเร็วมอเตอร์ limit switch มอเตอร์ แบตเตอรี่ เดี๋ยวเราจะต่อตามนี้เลยนะคะ มอเตอร์นะคะ limit switch เราจะต่อ เดี๋ยวต่อสายออกจากมอเตอร์ก่อนนะคะ ไฟบวกไฟลบออกมาแล้วนะคะจากมอเตอร์ เราวาง limit switch แบบนี้นะคะ เราจะต่อขาที่อยู่ด้านในก่อนก็คือขา NC ขาชุดนี้นะ ชุดนี้นะคะ อันนี้จะใช้ไฟบวก ไฟบวก ชุดใน แล้วทีนี้เราก็จะใช้สาย ที่เราจะต่อ ขั้วลบเนี่ยก็คือชุดด้านนอก นี่นะฮะ เห็นไหม ต่อแบบนี้เหมือนกันเลย แล้วจากนั้นสองสายนี้ก็จะต่อไปที่ ลบไปที่บวกของชุดวงจรควบคุม ความเร็วมอเตอร์ ตัวสายนี้คือ ออกจากชุดควบคุมนี้จะเป็นมอเตอร์นะฮะ ก็คือ บวกอันนี้คือลบ ลบนะฮะ ตัวนี้ก็คือบวกนะฮะ ตัว limit เหลือขา common นะฮะขา common สองขา ข้างหนึ่งก็เป็นลบข้างหนึ่งก็เป็นบวก ลบมอเตอร์ อันนี้ก็คือบวกมอเตอร์นะ ตอนนี้เหลืออยู่ชุดเดียวก็คือแบตเตอรี่ สายนี้ก็คือสายแบตเตอรี่นะ เป็นไฟเลี้ยงชุดนี้และก็มอเตอร์ด้วย นี่ก็ลบมอเตอร์ ลบของชุดควบคุมนะ ทีนี้เราจะทดสอบนะคะ ดูตรงนี้นะ ตรงนี้คือมอเตอร์ นี่คือหมุน ให้เขาเดี๋ยวให้เขาหมุนเร็วนะ ดู speed ของมอเตอร์ก่อนนะ เห็นไหมหมุนเร็ว หมุนช้า ช้าลง เอาเท่านี้ก่อนนะ เดินหน้า ถอยหลัง เดินหน้า ถอยหลัง เดี๋ยวเร่ง speed ให้เร็วขึ้นอีก เดินหน้า ถอยหลัง นะ ต่อตามแบบ นะต่อตามแบบ Easy P Easy Project งานง่ายๆทำได้ทุกคน You can project ขอบคุณค่ะ